สวัสดีครับกับล้างท่อร่วมไอดีด้วยน้ำยา by ช่างเกตนะครับ ตัวนี้กับ Isuzu D-max นะครับ Highlander ตัว สี่ ประตู เป็นตัวเครื่อง ซี เจ เค หนึ่ง นะครับ ที ซี เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นปี สองพันสิบสาม นะครับ ที่ระยะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย กับอีก ยี่สิบ เจ็ด กิโลเมตรนะครับ สภาพด้านในนะครับ ของท่อร่วมไอดีก่อนทำการล้างนะครับเขม่าที่เปิดมาจากช่องของก๊าซ ไอเสียนะครับ จะมาออกมาช่องนี้ครับทำให้ช่องเล็กลงนะครับ ตัวนี้แล้วก็เขม่าจะไปอุดตันตามผนังนะครับ ที่จับกับ ไอน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะทำการล้างนะครับ อันนี้คือสภาพก่อนทำการล้างนะครับ ตัวนี้ เดินเล่นครับ ตัวนี้ก็จะทำการล้างให้นะครับ ตลอดจน วาล์ว อี จี อาร์ นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูที่ช่องปอดข้างฝาสูบกันนะครับ
ภาพช่องพอร์ตทางเข้าไอดีข้างฝาสูบนะครับ ก่อนทำการล้างนะครับ ท่านที่สนใจก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม เจ็ด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม เจ็ด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องเพจและช่อง YouTube นะครับ ล้างท่อร่วมไอดีอุด อี จี อาร์ ซ่อมรถยนต์ แล้วก็ช่อง Facebook ก็ช่างเกตล้างท่อร่วมไอดีด้วยน้ำยาซ่อมรถยนต์นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากครับ แล้วก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ ก็
สภาพท่อร่วมไอดีนะครับ
สวัสดีครับ
หลังจากทำการล้างแล้วนะครับ ด้านในแต่ละช่องนะครับ ตรงนี้ที่ หลังจากทำการล้างแล้วนะครับ ตัวนี้ พยายามจะซูมนะครับให้ชัดๆนะครับ ด้านในครับตัวนี้ พื้นผิวในช่องนะครับ จะเป็นเขม่าไหม้จนกินผิวของ เนื้ออลูมิเนียมหายไปเลยครับ ตัวนี้ อาจจะเกิดจากปัจจัยอื่นนะครับ ที่ทำให้ พื้นผิวด้านในผุขาดนะครับ อาจจะมี น้ำปนเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้เป็นน้ำยาหล่อเย็นอะไรพวกนี้นะครับ ทำให้เกิดการผุก่อนนะครับ ตัวนี้ ก็เดี๋ยวทำการอุด อี จี อาร์ ปิดเลยนะครับ ตัวนี้ ต่อมาก็ เดินเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็ รอทำการประกอบต่อไปนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ ชุดของวาล์ว อี จี อาร์ ครับ ก็เดี๋ยวไปดูที่ช่องปอดทางเข้าไอดีกันนะครับ
ภาพช่องปอดทางเข้าไอดีหลังจากทำการล้างแล้วนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ ติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม เจ็ด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม เจ็ด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ นะครับ ฝากติดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ที่ช่อง YouTube และช่องเพจนะครับ ล้างท่อร่วมไอดีอุด อี จี อาร์ ซ่อมรถยนต์ แล้วก็ช่อง YouTube อ่าช่อง Facebook ที่ช่างเกตล้างท่อร่วมไอดีด้วยน้ำยาซ่อมรถยนต์นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ทุกท่านที่ติดต่อเข้ามาแล้วนำรถเข้ามารับบริการนะครับ สวัสดีครับ
Everybody shake it, baby.